โอ้พี่น้องเลยนี่ ตัวหนึ่งละ สบายดีมื้อนี้จะพาท่านผู้ชม ออกไป หาใส่ เบ็ดใส่มองตามเคยเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ ดีอยู่ บรรยากาศสงบดีเนาะมื้อนี้เนาะ บ่มีลมเนาะ ไป เชิญ เอฟ ซี ท่านผู้ชมไป ติดตามนำกันเลยเนาะ ว่าสิหมานบ่พอได้อยู่ได้กินบ่เนาะ ไปติดตามน้องกันเลยเนาะ พุ่นละว่อนใส่มองก็แถว ว่อน เคยใส่พุ่นละเนาะ ไปติดตามน้องกันเลยว่า สิเป็นจังไดเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีมื้อนี้ พี่น้องเลย ไปติดกะตามน้องกันเลยหาใส่เบ็ดใส่มองตามเคยนี่ละ ใส่มือว่านนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้บางคันบางเทื่อใส่แล้วเว้นสิเฮาสิได้ ยามเบิ่งกลางคืนเนาะเบิ่งเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี่ได้ปลา มันยังมีโต ลุงผุนแล้ววะเหือ เหือลุงผุนแล้ววะ
โอ้ ได้อยู่บ่เทื่อละ ถังสีหนึ่ง
ฮะ
ได้บ่แต่ละเทื่อ
เออเจ็ดแปดลู
เจ็ดแปดโล
วางมือก็บ่ฮอด
มันก็บอกไปโอ้ยใส่มองหน่อยมองหน่อย โอ้ยเขาว่า ใส่เขายืมมันยังดีเขาว่า ดีเด้ไปใส่ คือไม่เศร้ามาเขายืมไปเลย หมด พักแล้วบ่เคยลงน้ำไปใส่ เรือ ที่ทาง จ้อยวับมอง เอาไปเลย เอาไปพกเลย นั่นแหละเขาว่าเขาบ่ใส่ มียังหาเว้นได้เท่าไรก็เอา
เอาบ่ย่านกดหลักเอาย่านแต่เหือปั้น สบายดีสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอาสิพาท่านผู้ชมมองมาอย่ามองเนาะ เพราะว่ามองเอาใส่ไว้ มือวาดนี่เนาะ ไปติดตามน้องกันเลยเนาะว่า เป็นจังไรเนาะ จักสิมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเลย ยามเบ็ดเบิ่งพี่น้องเลยว่ามันบ่เบ็ดมันใส่ห้าหกหลังลงเบิ่ง โอ้พี่น้องเลย ตัวนึงละ โซ่ สามสิบ สามสิบ โลน จะเบ็ดทุกหลังเลยปลาตัวเดียว